เคยมีความรู้สึกไหมว่าแม้จะเชื่อมต่อกับผู้คนมากมายบนหน้าจอ แต่ใจกลับว่างเปล่า เหนื่อย และอยากปิดหน้าจอหนีไปไกลๆ ความรู้สึกนี้ไม่ใช่แค่ความเหนื่อยล้าจากการใช้อุปกรณ์ แต่เป็นความเหนื่อยที่เกิดจากการแบกความคาดหวัง การเปรียบเทียบ และเสียงวิจารณ์ที่ไหลผ่านเข้ามาไม่ขาดสาย ในยุคโซเชียล ทุกโพสต์ภาพชีวิตของคนอื่นมักดูดีเสมอ ทุกคำคิดเห็นเป็นการตัดสิน ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม ใจเราเรียนรู้ที่จะเปรียบเทียบโดยไม่รู้ตัว เป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตถูกเบียดเข้าไปอยู่มุมเล็กๆ ในขณะที่ความต้องการให้คนอื่นยอมรับยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แนวทางพอเพียงที่พระพุทธเจ้าสอนไม่ใช่การตัดขาดจากโลก แต่เป็นความรู้จักพอใจในสิ่งที่มี และการรู้จักแยกแยะระหว่างสิ่งที่จำเป็นกับสิ่งที่เติมเต็มเพียงชั่วคราว เมื่อเอามาผสมกับสติและเมตตา จะกลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้หัวใจสงบ ท่ามกลางกระแสข้อมูล ลองปิดตาแล้วนึกภาพชัดๆ ว่าคุณกำลังถือกระเป๋าสำหรับการเดินทาง วันหนึ่ง คุณมีของจำเป็นไม่กี่ชิ้น และของอีกมากมายที่ค่อยๆ ถูกสะสมเข้าไป เพราะความกลัวว่าจะขาดสิ่งนั้น สิ่งนี้ เปรียบเสมือนการเก็บคำพูด วิจารณ์ ความคาดหวัง และภาพเปรียบเทียบจากโลกออนไลน์ไว้ในหัวใจ เมื่อของมากเกินไป การเดินก็ยากขึ้น ใจก็เหนื่อยลง เรื่องเล่าจากชีวิตจริง คนแรกเป็นชายหนุ่มที่ใช้เวลาเกือบทุกนาทีบนโซเชียล เพื่อศึกษาความสำเร็จของผู้อื่น เขาเชื่อว่าหากตามให้ทันภาพลักษณ์เหล่านั้น เขาจะมีความสุข แต่ยิ่งตามเขายิ่งพบว่าตัวเองไม่มีความสุขจริงๆ เขาทำงานหนักขึ้น ซื้อของมากขึ้น และเมื่อสิ่งเหล่านั้นมาถึง เขากลับว่างเปล่า เพราะสิ่งที่เขาไล่ตามคือภาพเทียม ไม่ใช่ความหมายของชีวิต อีกคนเป็นหญิงสาวที่เลิกใช้โซเชียลเป็นเวลาสั้นๆ เพื่อพักสายตาและหัวใจ เธอเริ่มสังเกตตัวเองว่า ทุกครั้งที่เห็นโพสต์ที่กระตุ้นความอิจฉา ใจเธอจะหดลง เธอฝึกเขียนบันทึกและฝึกวางมือถือในช่วงเช้าและก่อนนอน หลังจาก 2 สัปดาห์ เธอรู้สึกว่ามีพื้นที่ว่างในใจมากขึ้น สามารถยิ้มให้ตัวเองโดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร เมื่อเข้าใจต้นตอของความเหนื่อยแล้ว เราสามารถฝึกใจพอเพียงได้ด้วยขั้นตอนที่เรียบง่ายแต่นุ่มลึก เริ่มจากกลับมาสู่ปัจจุบันด้วยสติ สติคือการรู้ตัวว่าเรากำลังคิดหรือรู้สึกอะไรในขณะนี้ ไม่ใช่การตัดสินตัวเองว่าเป็นคนผิดหรือไม่ดี แต่เป็นการเห็นความจริงของจิตใจ เห็นความอยาก เห็นความกลัว เห็นความต้องการการยอมรับ ลองฝึกหายใจรู้ตัวเป็นเวลาแค่ 3 นาที เมื่อรู้สึกเครียดหรืออยากเทียบชีวิตกับคนอื่น ให้หยุดสักครู่ ปิดหน้าโซเชียล และหายใจเข้าออกช้าๆ สังเกตลมหายใจ ความรู้สึกที่ทั้งร่างกายและใจ การฝึกเล็กๆ นี้ช่วยให้จิตไม่ถูกพาไปตามกระแส และค่อยๆ ขยายพื้นที่ภายในให้กว้างขึ้น การตั้งขอบเขตทางดิจิทัลเป็นการปฏิบัติพอเพียงรูปแบบหนึ่ง กำหนดเวลาที่จะเปิดหรือปิดโซเชียล หลีกเลี่ยงการเลื่อนหน้าจอก่อนนอน และตั้งค่าการแจ้งเตือนให้น้อยลง เปิดโหมดไม่ถูกรบกวนในเวลาพักผ่อน เมื่อลดการเชื่อมต่อที่ไม่จำเป็น พื้นที่ในใจจะกลับมา และเราจะมีเวลาสำหรับสิ่งที่สำคัญจริงๆ เมตตาเป็นส่วนเติมเต็มให้กับสติ เมตตาไม่ใช่เพียงความรู้สึกอบอุ่น แต่เป็นการเปิดใจยอมรับความเป็นมนุษย์ของทั้งตนเองและผู้อื่น เมื่อตระหนักว่าทุกคนต่างแบกภาระ พยายามและกลัว การเห็นผู้อื่นในมุมเมตตาจะช่วยลดความโกรธ ความอิจฉา และการตัดสิน ฝึกเมตตาด้วยประโยคสั้นๆ ต่อใจตัวเองในเวลาที่รู้สึกแย่ เช่น ขอให้ฉันปลอดภัย ขอให้ฉันมีความเป็นสุข ขอให้ฉันสงบ ภายใต้คำพูดเหล่านี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทีละน้อย การให้เมตตาตัวเองคือการหยุดวิ่งตามมาตรฐานภายนอก แล้วเริ่มชุบชูหัวใจจากภายใน การเขียนบันทึกเป็นเครื่องมือที่ดีในการแยกแยะสิ่งที่เป็นของเราจริงจากสิ่งที่เราเผลอรับมา บันทึกลงไปว่าเรารู้สึกอย่างไรเมื่อเห็นโพสต์หนึ่งๆ เราอิจฉาเพราะอยากได้สิ่งเดียวกัน หรือเพราะกลัวคนอื่นเห็นว่าเราล้มเหลว การเขียนช่วยให้ใจมีพื้นที่ และเลิกเก็บเรื่องเล็กน้อยเป็นภาระใหญ่ นอกจากนี้ลองฝึกการเลือกแบก หน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบที่แท้จริง คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราและคนที่รักดีขึ้น ทุกอย่างที่เป็นเสียงวิจารณ์จากเดรอบตัว หรือความคาดหวังจากสังคมไม่ได้เป็นของเราทั้งหมด เรียนรู้ที่จะตอบว่า ขอบคุณสำหรับความคิดเห็น แต่ขอเลือกแบกเฉพาะสิ่งที่มีประโยชน์กับชีวิต ขอแบ่งเวลาแนะนำการปฏิบัติแบบสั้นๆ ที่สามารถทำได้ทุกวัน เริ่มวันละ 10 นาที เช้า หายใจรู้ตัว 3 นาที นั่งนิ่ง ๆ ปล่อยให้ความคิดผ่านไปโดยไม่ต้องตัดสิน จดหนึ่งสิ่งที่ตั้งใจจะทำเพื่อเติมเต็มวัน กลางวัน เมื่อต้องใช้โซเชียล ตั้งเวลาการใช้งาน ช่วยให้ไม่หลุดเป็นการเลื่อนหน้าจอโดยไม่จำเป็น เย็น ก่อนนอน เขียนบันทึกอย่างสั้นว่า วันนี้แบกอะไรไว้ในใจบ้าง แล้วเลือกวางหนึ่งเรื่องก่อนนอน การฝึกเล็กๆ เหล่านี้เมื่อทำต่อเนื่องจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสำคัญ เพราะพอเพียงในใจเกิดจากการเลือกทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทันที นิทานสั้นสอนใจ เรื่องพระกับเณรที่เดินทางและช่วยหญิงข้ามแม่น้ำ พระอุ้มหญิงข้ามไปแล้ววางลงอย่างสงบ เณรยังคงคิดและพูดถึงเหตุการณ์นั้นตลอดทาง จนใบหน้าซีดแห้งด้วยความกังวล พระกล่าวว่า ฉันวางหญิงคนนั้นลงตั้งแต่ข้ามฝั่งแล้ว แต่เณรยังแบกเธอไว้ในใจ นิทานนี้สอนให้เห็นว่า บางเรื่องวางในมือนั้นง่าย แต่อยู่ที่ใจจะยอมปล่อยหรือไม่ ท้ายที่สุด การฝึกใจพอเพียงในยุคโซเชียล คือการเลือกชีวิตที่มีความหมายมากกว่ารูปแบบภายนอก สติช่วยให้เรารู้เท่าทันความคิด เมตตาช่วยให้เราดูแลหัวใจและผู้อื่น และการตั้งขอบเขตดิจิทัลช่วยให้เรามีพื้นที่พอที่จะปฏิบัติ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่การปฏิเสธความก้าวหน้า แต่เป็นการกลับมาถามตัวเองว่า อะไรควรรับเข้ามาและอะไรควรถูกวางลง ขอฝากไว้ว่า เริ่มจากการวางเรื่องเล็กๆ ก่อน ไม่ต้องรีบวางทั้งหมด การฝึกทีละเล็กทีละน้อย จะทำให้หัวใจอ่อนโยนขึ้น และใช้ชีวิตได้อย่างพอเพียง แม้โลกจะหมุนเร็วแค่ไหน ใจก็ยังมีที่ให้พักได้เสมอ